สบายดีพี่น้องนี่ก็คือเบื้องดังการถ่ทำของวิรลอการสั่งสอนมีอน้องกับมีทีมงานโดยมารามกัมกีกันเป็นผู้นำผ้าได้ครัไอแสงอรุณน้องและกาวเข้มแล้วร็ข้าพเจ้าเองที่เบื้องหลังเบื้องล้าง้อเบื้องหล้าเน้ะสีมาแสดงเป็นรถ ผูป้ปัญญาอ่อนเหมือนเป็นคนพี่ว่าเนาะแต่กะไม่อาย,ย,ยใจเย็นใจดีมาจากสระวัรเนาะเป็นผู้สนับสนุนมุนแต่ากา็คือบังหลังเนะาะบังลหลังการถ่ายท่าเนาะมีการแน่แน่แล้วมีการถับท่าพเนาะว่าจะเป็นจักร้องเพื่อนว่าจะเป็นนักแสดงเนาะว่าจ,จะ แสดงออกแบบพิธีไรนอนบุคลิกของนักแสดงแต่ละคนต้องเห็ุแบบไรแต่แต่ละคนแบบไรก็ต้องเห็ุแบบไรนอกกับนี่ต้งกับอบกันเพื่ออธิบายให้การฟังเพื่อเป็นจ้าแจ้งเพื่อให้เป็นชิปเป็นตองออกมากนกับนัดมีทั้งอดีตเบาะรองนอกสาวนาใสมากระรองนกมากกับเบาวแสงอระุนแล้วก็ไอเข็ม นอแล้วก็ไอ้ดอนนอน่าสักกระเพาะเจาก็คือเป็นผู้ทายเนาะภาเมืองลัางนอนที่ว่าการอธิบายของแต่ละคนนอนที่เคยมีผลงานบ่อยู่ในวงที่เพมงบ่อนสาวน่าสนอจังไรกับที่ตามโคตรไลคคตรแท้เนเริ่มสมาทายคลิปบอทธรรมดาแด้หมือตั้งใจมากแต่สะ มันมันจะเต็มหน้าจออืันงวท้ายกคอนอือนี่เสียงลยู่นีอะกริกเออไอิไายสีการบอลสีนอดอยู่นีนกระเป๋าลองรัดเสียงฮะได้คือเ <c oughs> บื่องลังเนาะการถ่ายห่อนักแสดงเขาโดย ไอ้เข็มนอไปผู้สาธิตซะการเป็นแม่นอบาคาดเดืผู้ไรสจะเป็นเนี่ยของไอ้แสงนอแสงอรุะนั่นเองนอต้องคัดเลือกเอาเนาะสุดท้ายก็ะมัดกเป็นบาวรำคือเก้าเนาะ

กูิ่เองกูแต่งแล้วมันตลกไงแล้บอกเอาบอดิโซบแต่ตลกอะไรกูติแต่งเองกูจั๊กูว่ามุกตลกกูเป็นัไมึงจเอาตลกสำไรบเออแล้วก็เอาสเาในเอาในเาเอารงเอหอแต่งอมเเออมึงนุ่มมันม

เอาคนหัวเจ็บปวเหมือนทุกอ,อย่างก็สอกได้ <laughs> <laughs> thank you สบายดีม okay. okay. ูนิกอยู่ในกองทายนอะของดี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 เอสเฮห้าสเซเนนอนว่าจังได้กับฝากติดตามเด้อ นักแสดงนาไม่นาเก้านักแสดงนาเป็กมม่เปลกหนาว